เร็วสายแล้วเนี่ย เดี๋ยวใครก็เห็นพอดีหรอก
เจ๊แต๋ว
ผู้กลาง มีคนบอกว่าผู้กลางมีส่วนรู้เห็นกับการตายของราตรีนะ
ผมไม่ได้ทำครับ ผมไม่รู้
ไม่รู้ได้ยังไงล่ะผู้การ วันที่เกิดเรื่องน่ะ เธอยืนอยู่หน้าประตูเลยนะ
แมทฉันเห็นขาลูกตาของฉัน
อีนั่นก็เห็น อีนี่ก็เห็น ผู้กลาง ฉันรู้จักผู้กลางดี ผู้กลางไม่ใช่คนอย่างนั้น พวกมึงสองคนอ่ะแหละ อย่ามาว่าผู้กลางนะ
แมน ผู้การบ่ใช่ผู้ชายจังสั้นดอก
หยุด โคยไม่รู้จักผู้กันดี อย่าเสนอความคิดเห็นใดๆทั้งสิ้น โคย
ฟังอยู่นานละ มึงไงเหรอที่เป็นคนทำ
มึงอะเป็นคนทำ
มึงก็เป็นคนทำ
ทั้งสองคนนะหยุดได้ละ เห็นไหมน่ะใครอยู่ตรงกลาง เขาเป็นผู้ใหญ่ เขาเป็นเจ้าของตึกนะ และไม่ใช่ผู้ใหญ่ธรรมดา เขาเป็นผู้ใหญ่ที่แก่แล้วด้วย ที่วัดน่ะเขาเรียกว่ากุ และเป็นกุรุ่นแรกด้วยดูหน้าสิ
ใช่ พวกเธอฟังไว้นะ พวกเธอเป็นละอ่อนตอนแต่น หัดเกรงใจผู้ใหญ่เสียบ้าง ผู้หลักผู้ใหญ่เขาหัวหลักหัวงอกอยู่ตรงเนี้ยไม่ใช่ส้นตีน ก็จะได้เดินข้ามกันไปกันมา แล้วก็ไม่ใช่โคมเขียวตอนตีสี่ที่จะถีบส่งถีบส่งแบบนี้เข้าใจไว้นะ
แม่ป้าทั้งสองเขาบอกแม่เป็นกะลี
ให้มันพูดแค่มัง มึงไม่ต้องย้ำแล้วมึงสองคงเนี่ยนะ ไปคุยกับกูข้างนอกหน่อยนะ กูมีเรื่องจะคุยด้วย
โดนแน่
หยุดโคยไม่ต้องมาชี้น่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เกรงใจอีเหี้ยนั่นเกรงใจอีสัตว์นี่บ้าง
สัตว์นี่ ลงไปข้างล่างเลยลงไปนอนเลยไปไปไปเลยไป
มีลายเจ๊
เดี๋ยวมึงสองคงเนี่ยนะ คอยจับตาดูไอ้สองคนนี้ไว้ดีๆนะ
แค่นี้ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยว เรื่องที่มึงสองคงว่ากูเมื่อกี้นี้ กูไม่ได้ลืมนะ เอาไว้เคลียร์วันหลัง
ทำไมไม่เคลียร์วันนี้
วันนี้กูไม่ว่าจริงๆเลย กูต้องขอโทษมึงด้วย
น่ารักเสมอเจ๊
อีน้อง อู้เล่นก็ได้ ให้เด็กเขาใจเย็น
ไม่อะกูรู้ว่ามึงเป็นคนพูดจริงอ่ะ อีสากมาหลังอะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ป่ะอาคอย ลือตอนระวังไอ้สองคนนั้นดีๆนะ
ได้ครับแม่
แม่ไม่อยากให้มัง
มีแน่
แล้วมังออกจากห้องนี้หรอ มันเล่นอะไรกันเนี่ย หรือว่ามันฆ่าตากลางกลางเสียงดังมากเลยเนี่ย
เจ๊แต๋วสวัสดีค่ะเชิญข้างในก่อนค่ะ
เสียงดังอะไรกันอาหวายนี่พวกลือไม่ไปโรงเรียนกันหรือไงฮะ นี่ไม่ใช่วันหยุดนะ พวกแล้วอย่ามาทำร้ายหน้ารอยตา อีพวกกระเทยหัวโปกกะโหลกไฟ
เสียงดังอะไรกันคะเจ๊เสียงหนูก็ปกติ
สือมึงกันแหละอีตัวดีอีกระต่าย
ขอโทษนะคะ หนูไม่ใช่กระต่าย
กูไม่ได้ว่าชื่อมึงกระต่ายแต่หน้ามึงอะเหมือนกระต่าย
ขอบคุณค่ะ
กระต่ายคุณมะพร้าว
โถอีแก่
อยากจะเตะเหลือเกินแต่กูฟังเจ๋อติง
สำหรับเรานี่เจ๊เขาเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์นะเดี๋ยวเราก็ไม่ได้อยู่อพาร์ตเมนต์นี้หรอกเจ๊ขาหนูขอโทษด้วยนะคะที่เพื่อนหนูเป็นแบบนี้
เพื่อนมึงไม่มีปัญหาหรอกตัวมึงอะมีปัญหาอะไรกับคอมึงหรือเปล่า
อ๋อ no ค่ะไม่มีอะไรค่ะ
อ๋ออยากจะให้กูพาไปเข้าเฝือกไหมล่ะ
อ๋อไม่ต้องหรอกค่ะหนูอะเป็นตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ
เหรอ ปะอาคอย
หาชื่ออะไรนะ
ชื่ออาคอย
อยากกินคอย
แล้วกินคอยกูไหมล่ะ ปะอาคอยปิดประตู มาค่ะมาค่ะมาค่ะมาตัดก่อนค่ะมาเจ็ดค่ะ
นะคะค่ะแจกค่ะแจกค่ะแจกค่ะ
มาค่ะค่ะจะได้จะรู้ว่านะคะนรกมีจริงนรกมีจริง
คันนี้แหละครับขึ้นเลยครับมา เร็วๆขึ้นเร็วๆอย่าลีลา เป็นพระยังไม่พอ เล่นไพ่อีก เหล้านี่คุ้งใช่